กระเป๋า เค แอล หนังนกกระจอกเทศมาใหม่ล่าสุดค่ะ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้น้องเอ๋ก็ขออนุญาตอัปเดตสินค้าเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ช่วงเย็นนะคะน้องเอ๋ก็ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่นะคะ ให้ไปร่วมงานย่าโมที่อบตนะคะ วันนี้น้องเอ๋ก็สวมใส่ผ้าไทยไปร่วมงานย่าโมอีกแล้วนะคะ ดีใจมากเลยนะคะ ก็มาอัปเดตสินค้าไว้ให้พี่ๆได้ชมกันก่อนนะคะ กับสินค้าที่มาใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ เค แอล หนังนกกระจอกเทศนะคะ พี่ๆขาสวยและหายากมาก ปีหนึ่งเนี่ยน้องเอ๋จะขายนกกระจอกเทศเนี่ยไม่ถึงสิบใบนะคะ บางปีก็ไม่มีเลย แต่ปีนี้ถือว่าได้ประมาณถ้ารวมรอบนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณสิบใบแล้วค่ะ พี่ๆขางานตัวนี้เป็นงานที่หายากมาก แล้วก็ราคา ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากทั่วโลกนะคะ ใช้คำว่าเป็นราคาที่สูงมากทั่วโลกก่อนอื่นน้องเอ๋จะให้พี่ๆดูราคากระเป๋าหนังนกกระจอกเทศก่อนก็แล้วกัน พี่ๆขากระเป๋าหนังนกกระจอกเทศนะ กระเป๋าสตางค์นะหมื่นกว่าบาท กระเป๋าถือกระเป๋าสะพายอ่ะสองหมื่นกว่าบาทนี่ไล่ดูไปเลยนะคะสองหมื่นกว่าบาทเท่านั้นคือไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่นเลยนะคะหนังนกกระจอกเทศสวยงามหายากแล้วก็หลายๆแบรนด์นิยมนำไปผลิตนะคะ มีความแข็งแรงทนทานมีเอกลักษณ์หนังของเขาก็จะเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยสวยมากเลยค่ะ เริ่มต้นที่สีดำนะคะ ใบนี้ขนาดกว้าง เก้า นิ้วสูง เจ็ด นิ้วหนา สี่ นิ้ว เค แอล เป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมของผู้คนทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังจระเข้หนังวัวนะคะ หนังปลากระเบนหรือแม้แต่นกกระจอกเทศ ตั้งแต่น้องเอ๋ขายมา แปด ปีอะ เค แอล น้องเอ๋ขายยังไม่ถึง สิบ ใบเลยพี่ๆขาราคาสุดแสนพิเศษ ขายหลักพันบวกกำไรหลักร้อยเหมือนเดิม งานหายากมากด้วย ใบนี้จัดให้ในราคาพิเศษ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ๆดูความสวยงามนะคะของหนังนกกระจอกเทศที่เข้ามาใหม่ล่าสุด เค แอล รุ่นนี้ถืออวดถือโชว์นะคะ พี่ๆขาถือออกงานสวยเลิศหรูอลังการแน่นอนค่ะอ่าน้องเอ๋เปิดให้ดูด้านใน ดูด้านในกันนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหน ว้าว พี่ๆขาด้านในก็เป็นหนังวัวด้วยนะคะ หนังวัวแท้แกะสายสะพายค่ะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ งานตัดเย็บด้านในสวยและเนียบมาก ใบนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทได้เลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยนะคะอ่ะนี่ค่ะ ตัวสายสะพายก็จะเป็นสายหนังนกกระจอกเทศด้วยนะคะ ใบนี้สีดำมีใบเดียวนะพี่ๆนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไป โอ้โห สีน้ำตาล สวยมากพี่ๆค่ะ เลือกให้แบบว่าบริเวณกลางลำตัวนกกระจอกเทศนะคะ นกกระจอกเทศผืนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบตุ่มแบบเนี้ยทั้งผืนนะคะเขาจะมีเฉพาะตรงกลางที่น้องเอ๋นำมาผลิตให้กับพี่ๆเนี่ยคือเอาตรงกลางจุดที่แพงที่สุด จุดที่สวยที่สุดแล้วก็มีน้อยที่สุดเนี่ยมาผลิตให้กับพี่ๆนะคะ ใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทเป็นราคาที่ถูกมากที่สุดเลย แล้วดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่ยอดนิยมสุดๆเช่นเดียวกันนะคะอ่ะดูความสวยค่ะ โอ้โห สีน้ำตาลสวยมากพี่ๆค่ะ เม็ดเต็มใบค่ะ เม็ดเต็มใบเลยนะคะ ดูก้นกระเป๋าค่ะด้านข้างซ้ายขวานะคะ หูหิ้ว อ่า ด้านนอกก็คือเป็นนกกระจอกเทศแท้แบบ ทั้งใบเลย ซับในก็จะเป็นซับในหนังวัวนะคะ โอ้โห รุ่นนี้พี่ๆขาถืออวดถือโชว์ถือออกงานรับรองว่าสวยโดดเด่นแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ใส่ผ้าไทยด้วย พี่ๆหลายๆท่านบอกว่าโอ้ยชอบน้องเอ๋ใส่ผ้าไทย เดี๋ยวต่อไปนี้จะลดน้ำหนักแล้วก็จะใส่ผ้าไทยมาให้ชมบ่อยๆนะคะ <laughs> น้องเอ๋ก็ชอบค่ะ มีช่วงน้ำหนักขึ้นก็จะใส่แล้วไม่ค่อยสวยนะคะ ช่วงนี้ก็จะลดน้ำหนักเพื่อใส่ผ้าไทยมาเอาใจพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ดีใจดีใจนะคะ ผู้ใหญ่ก็ให้เกียรตินะคะ ให้น้องเอ๋ไปร่วมงานยาโมนะคะ ทั้งที่ตัวอำเภอและวันนี้ก็ได้ไปที่อบตนะคะ ก็เป็น ในแหล่งชุมชนใกล้บ้านเพื่อ สืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็รวมถึงรำลึกถึงวันชัยชนะของคุณย่าโมด้วยนะคะ มาต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีเทาค่ะ สีเทา ว้าว สวยจังเลยค่ะพี่ๆค่ะ สีเทาอ่อนนะคะ มีแค่อย่างละใบเท่านั้นนะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ส่งฟรีด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ ราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับสีเทา พี่ๆดูค่ะ เม็ดเต็มเลยเห็นไหมโอ้โห โดยธรรมชาตินะคะ เม็ดใกล้กันบ้าง เม็ดห่างกันบ้าง อ่า เป็นเรื่องปกติเลยนะ อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเม็ดเต็มทั่วทั้งใบเลยนะพี่ๆนะ อ่า จุดสายตาเนี่ยเห็นไหมคะ จุดสายตาเนี่ยก็จะใส่เป็นเม็ดแบบคือกลางลำตัวหนังนกกระจอกเทศให้แบบสวยๆเลยนะคะ สีเทา ถูกมากจริงๆ ห้าพันเก้าร้อย บาท และของแถมให้ทุกออเดอร์เหมือนเดิม ของแถมช่วงนี้เป็นซองจดหมายหนังวัวนะคะอ่านกกระจอกเทศก็มีค่ะ ไม่รู้มีเยอะหรือเปล่า ของแถมที่เป็นนกกระจอกเทศนะ ถ้ารายการนกกระจอกเทศทีมงานแถมนกกระจอกเทศให้ลูกค้าด้วยนะ โอเคนะเอ่อไม่รู้ว่าจะมีเยอะไหมนะคะ สอบถามได้หลังบ้านก็รับใช้พี่ๆนะคะ ตลอดต่อเนื่องกันทั้งวันค่ะ ตลอดต่อเนื่องยาวนานยาวนาน แปด ปีแล้วด้วยนะคะ ดูด้านในค่ะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ สายสะพายก็จะเป็นสายหนังนกกระจอกเทศด้วย ห้าพันเก้าร้อย บาท ไม่แพง ไม่แพงจริงๆพี่ๆค่ะ โอ้ย มาต่อกันที่สีต่อไปสีชมพูมีใบเดียวนะคะ มีใบเดียวนะสีละหนึ่งใบนะคะ ไม่ใช่สวยธรรมดาแต่สวยมาก ไม่ใช่หายากธรรมดานะคะ แต่หายากเวอร์ ไม่ได้รอนานแบบแค่เดือนสองเดือนนะต้องรอคอยกันเป็นปี ลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่รับชมน้องเอ๋มานานเนี่ยไม่ได้สะสมสินค้าของน้องเอ๋เนี่ยได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะบางท่านเนี่ยใช้เวลาถึง สองสาม ปีกว่าจะได้ใบนั้นกว่าจะได้ใบนี้ มันไม่มีพี่ๆค่ะมันไม่ได้มีมาตลอดแล้ว ซึ่งสินค้าของน้องเอ๋เนี่ยเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วโลก เป็นงานศิลปะที่สะกดสายตาผู้คนทั่วโลกได้อย่างสบายๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะมหาเศรษฐีทั่วโลกเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักถือแล้วโดดเด่นหรูหราอลังการเตะตามมหาเศรษฐีทั่วโลกแน่นอน มาต่อกันที่สีชมพูค่ะ สวยมากไม่ใช่สวยธรรมดาสวยขนลุกอ่ะพี่ๆค่ะสวยหายากสีสันสีชมพูนี้รู้สึกว่าจะขายเป็นใบที่สองในชีวิตแล้วนะ <laughs> เพราะว่าใบแรกของเราจะเป็น บี เค เนาะ บี เค อันนี้คือแบบชมพูบาร์บี้เนี่ยใบที่สองในชีวิตนะคะพี่ๆถ้าสนใจก็บอกน้องเอ๋ได้นะคะสวยมากจริงๆโดดเด่นมากจริงๆน่ามีไว้ครอบครองจริงๆแล้วพี่ๆจะไม่ผิดหวังเลยกับราคาที่น้องเอ๋ส่งมอบให้อ่ะเพราะว่าในท้องตลาดมันไม่มีมันไม่มีแน่นอนพี่ๆมันหายากนะคะน้องเอ๋เปิดให้ดู สีชมพูด้านในโอ้โหซับในก็เป็นหนังวัวสีชมพูนะคะก็คืออ่าในเรื่องของหนังทำสีสีซับในใช้ต้นทุนในการผลิตแบบสูงมหาศาลมากเลยนะคะพี่ๆค่ะชอบใบไหนแคปภาพทักแชทมานะทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะยินดีรับใช้ทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ